ข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 อ่ะ เขียนเลย 12 ส่วน 64 เท่ากับ 15 ส่วนด้วย a ตรงนี้นักเรียนจะแก้สมการเลยก็ได้ หรือถ้าจะเอาให้มันลัดขั้นตอนนิดนึง เราก็กลับนิดนึงนะ กลับตัวส่วนกับตัวเศษแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ ทำไมเราต้องกลับล่ะ เพราะตัวแปรเนี่ยมันอยู่ทางด้านล่าง เราอยากให้ตัวแปรมันอยู่ทางด้านบน มันจะได้ดูง่ายๆหน่อย ใช่ปะ เราก็จะได้เป็น 64 ส่วน 12 เท่ากับ a ส่วน 15 เราก็แก้สมการโดยการโยน 15 เนี่ยขึ้นไปคูณนะครับ โยนขึ้นไปคูณนะ เราก็จะได้ตัว a ออกมา ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะ เราจะได้ตัว a ออกมาก็คือ 64 ส่วนด้วย 12 โอเคปะ แล้วก็คูณด้วย 15 ลองตัดทอนดูนะ อะไรดีอะ เรียกอะไรดี เอาเลข 3 อ่ะ 3 4 12 3 5 15 อันนี้ 4 น่าจะหาได้นะ 4 1 4 4 1 4 เหลือเศษ 2 4 6 24 อ่ะ เหลืออะไร เหลือ 16 คูณอยู่กับ 5 16 คูณกับ 5 มีค่าเป็น 80 มีค่าเป็น 80 เท่ากับ 80 ทุกคน เรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเค มาดูในส่วนที่นักเรียนควรจะระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นจุดที่เรามักจะผิดบ่อยนะครับ อันแรก การตั้งค่าอัตราส่วนที่ไม่ถูกต้อง มันทำให้เราทำผิด เช่น กลับเศษเป็นส่วนเนี่ย เอาตัวข้างบนไปอยู่ข้างล่าง ตัวข้างล่างอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ คิดสเปะสปะไปมา ทำผิดแน่นอนนะครับ เนี่ย ลองดูนะ เช่น ถ้าโจทย์กำหนดให้มาเป็น A ต่อ B นะ แต่เวลาเราไปเขียนเป็น B ต่อ A เนี่ย โอ้โห อย่างเงี้ย ยังไงก็ผิด ใช่ป่ะ อย่างเงี้ย ยังไงก็ผิด คือมันเป็นความรู้พื้นฐานเลยอะ ที่เราควรจะต้องระมัดระวังเลย ถัดมาแล้วเลยขั้นตอนการลดทอนเศษส่วนนะครับ การไม่ลดทอนเศษส่วนเนี่ยทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยอาจจะทำให้การคำนวณในยุ่งยาก แล้วก็เพิ่มโอกาสในการผิด ยิ่งตัวเลขมันยุ่งยาก ตัวเลขมันเยอะๆ โอกาสผิดมันเยอะไหม มันเยอะนะครับ ถัดมาก็คือการตีความอัตราส่วนและสัดส่วนผิด นักเรียนอาจสับสนระหว่างแนวคิดของอัตราส่วนและสัดส่วน อัตราส่วนคือการเปรียบเทียบ 2 ปริมาณ ในขณะที่สัดส่วนก็คือสมการที่แสดงว่าอัตราส่วน 2 อัตราส่วนเท่ากัน เหมือนที่ครูอธิบายไว้ตอนต้น เนี่ย ขอซ้ำ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เขียน A ต่อ B อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าอัตราส่วน โอเคป่ะเขาเรียกว่าอัตราส่วน อ่ะถ้าเกิดครูเขียน C ต่อ D อันนี้ก็เรียกว่าอะไร เรียกว่าอัตราส่วน เมื่อมันมีเครื่องหมายเท่ากับ เมื่อมันมีเครื่องหมายเท่ากับ มันจะเปลี่ยนรูปตรงนี้ เราจะเรียกมันว่าอะไร เราจะเรียกมันว่าสัดส่วน เราจะเรียกมันว่าสัดส่วน โอเคนะ เรียบร้อยแล้วทุกคน